ไปได้มาเนี่ย ฮะ เอาไปได้มา วิ่งหน้าเลอมาเลย ไปเล่นน้ำ เลยไปเล่นน้ำมา อือหือ หิวข้าวไหม หืม หิวไหม หิวข้าวยัง แล้วเดินวนทำไมเนี่ยเดินวนทำไม จะเดินวนทำไม ใครทำอะไรอยู่นู่น ใครทำอะไร อย่าอย่า อย่าพึ่ง พอแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว โบเบโบเบ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว กินเหมือนโกหกเลยแป๊บเดียวหันมาหมดไม่เหลือ พอแล้วลูกพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นะพี่ตุลมั่งมาให้พี่ตุลกินมั่ง ร้อนอย่างนี้ ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำบ่อเลย วันนี้ไม่ลงที่ตมอีกเลยเราอะนะนางด่าง ไปกินน้ำในบ่อนะ ไปแม่ไปบ้านแล้ว แม่ไปบ้านแล้ว หนดโบเบ แม่ไปบ้านแม่ไปบ้าน แม่ตามนะ ไปเล่นน้ำไปอาบน้ำไป